มาดูข่าวของเขาคนนี้กันบ้างครับ Pedro Acosta นะ เป็นอีกหนึ่งนักแข่งครับที่น่ากลัวเหมือนกันใน MotoGP นะครับ เขาขึ้นมาจาก โมโต ทู นะฮะ ซึ่งเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขาไปแล้วนะครับ ผมว่าถ้าเกิดใน MotoGP เนี่ย ถ้าเกิดเขาปรับตัวได้เข้ากับรถได้ฮะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะ ที่ดูน่ากลัวเลยทีเดียว มาดูอีกหนึ่งนักแข่งนะครับ เขาคนนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันในฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เขาคนนี้เองก็ได้แชมป์ โมโต ทู ไปแล้วนะครับ สำหรับ Pedro Acosta ซึ่งแน่นอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เขาก็จะขึ้นมาขับในรุ่นของ MotoGP แล้ว สำหรับ Pedro Acosta นะครับ เขาก็เป็นนักแข่งวัย สิบเก้า ปีชาวสเปนนะฮะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่สนามบาเลนเซียเนี่ย ทางด้านออคอสตาเองเขาก็ได้เปิดตัวกับ MotoGP ไปแล้วกับทีม Trek T ในปี สองพันยี่สิบสี่ และก็ตามมาด้วยกระแสข่าวในการเปรียบเทียบตัวของเขานะครับกับมาร์ค มาร์เกซด้วย ซึ่งในฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ออคอสตาก็ถูกคาดหวังมากที่สุดเหมือนกัน จากความเร็วที่เขาทำได้ หนึ่งจุดสอง วินาทีในการทดสอบครั้งแรกนะครับกับ เค ที เอ็ม Gas Gas ในสนามบาเลนเซีย ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าเขาสามารถเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งได้ในอันดับต้นๆ อาคอสตาเขาก็พูดติดตลกกับสื่อนะฮะว่าความเร็วที่ทำได้เนี่ยหวังว่าจะไม่มากเกินไป ทางสื่อเขาก็ถามว่าต้องใช้เวลากี่ฤดูกาลเพื่อจะชิงแชมป์ MotoGP อาคอสตาเขาก็บอกว่าไม่สุดท้ายนี้จะไม่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแชมเปี้ยนชิพเพราะมันโง่มาก เป็นยังไงกันบ้างครับคำถามของสื่อนะเจออาคอสตาพูดไปว่ามันโง่มากเลยทีเดียวนะ ซึ่งแน่นอนฮะถ้าเกิดเป็นสื่อถามแบบนี้ไม่น่าจะถามนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้แข่งเลย แค่ทดสอบรถครั้งแรกเนี่ยแล้วมาถามอะไรแบบนี้มันก็ใครจะไปตอบได้ถูกไหม อาคอสตาเขาก็บอกว่าหลังจากการทดสอบมาแล้วหนึ่งวันเนี่ยฉันไม่รู้ ฉันจะไม่พูดถึง ฉันจะพูดถึงแต่รถมอเตอร์ไซค์มันเป็นการแข่งขันสูงมาก ปีหน้าไม่รู้ รถมอเตอร์ไซค์จะเร็วมากเร็วๆนี้ ออคอสตาเขาบอกว่าทาง เค ที เอ็ม ก็ไม่ได้กดดันใดๆนะฮะ กับการเปิดตัว MotoGP ของเขา เปโดร อคอสตานะครับเขาก็พูดทิ้งท้ายว่าฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในคนกลุ่มนี้ พวกเขาน่าทึ่งมาก และพวกเขาเปิดกว้างมากที่จะช่วยฉันว่าจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร สำหรับ Pedro Acosta นะครับ แน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งนักแข่งที่น่าจับตามองมากที่สุดเหมือนกันนะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ กับ MotoGP นะครับ ซึ่งเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขาไปแล้วนะใน โมโต ทู เดี๋ยวเรามาดูกันปีหน้านะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ว่า Pedro Acosta คนนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ